พูดถึงข่าวที่เกี่ยวกับการอายัดบัญชี บัญชีที่เอี่ยวกับบัญชีม้า เชื่อมโยงกับบัญชีม้า ที่ตอนนี้ถูกปิด ร้านค้า คนธรรมดาทั่วไปได้รับผลกระทบเนี่ยเพื่อน เราต้องยอมรับว่าภาครัฐใช้มาตรการเด็ดขาดนะพยายามทำทุกวิถีทางต่อสู้พวกมิจฉาชีพ พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ พวกบัญชีม้าต่างๆเนี่ยต้องยอมรับว่าเขาเด็ดขาดทำงานจริง แต่ถ้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นที่อเมริกาเนี่ยเพื่อน ถ้าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในต่างประเทศเนี่ยนึกภาพคนแก่อยู่คนเดียวมีบัญชีเดียว ถูกอายัด ซื้อยาความดันยาเบาหวานไม่ได้ นึกภาพแม่เลี้ยงเดี่ยวซื้อนมให้ลูกไม่ได้มีบัญชีเดียวถูกอายัด และเปิดทีวีมาผู้หลักผู้ใหญ่ที่ออกมาให้สัมภาษณ์พูดเสียงเดียวกันอย่าตกใจตราบใดที่คุณไม่ผิดตราบใดที่คุณไม่ใช่มิจฉาชีพ ไม่ต้องห่วงคุณได้เงินคืนเนี่ยนึกภาพคดีความที่จะเกิดขึ้น สิ่งที่เรียกว่า class action lawsuit การรวมตัวกันฟ้อง การที่จะต้องชดใช้ค่าเสียหายทั้งจิตใจทั้งในส่วนการดำรงชีวิตที่ต้องมาประสบปัญหาบัญชีถูกอายัดเนี่ยเพื่อนนึกภาพไม่ออกว่ามันจะต้องเป็นเม็ดเงินมหาศาลขนาดไหนถ้าเกิดขึ้นในอเมริกา เพื่อนๆคิดไงกับมาตรการนี้ คอมเมนต์เข้ามาเห็นต่างไม่จำเป็นต้องแตกแยก